ดิฉันนะคะธัญธรนิธิธานีค่ะพี่นกนะคะ ก็เรียนจบปริญญาโทจากมหิดล คือในแผนเดิมเนี่ยพี่ก็ตั้งใจว่าจะเป็นอาจารย์ในมหาลัย ปรากฏว่าตัวเองโชคดีป่วยเป็นมะเร็ง โพรงจมูกนะคะ ตอนที่รู้ว่าเป็นมะเร็งก็คือว่า โดยลักษณะตัวจริงๆพี่เป็นคนที่ alert พี่จะทำงาน พี่จะขอไปลุยคือออกไปทำแต่เช้าก็คือออกไปตั้งถึงพื้นที่เนี่ยก็น่าจะประมาณตี 5เสร็จแล้วเวลาพี่พูดเนี่ยพี่จะมีความรู้สึกว่ามีก้อนอะไรไม่รู้มากระจุกพี่ไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นนะคือพี่เป็นมะเร็งโพรงจมูกปวดศีรษะมากปวดศีรษะมากๆเราก็มองว่าเราเครียดในเรื่องของการทำงาน ตอนเช้าตื่นขึ้นมาแปรงฟันพี่จะสุดท้ายพี่จะแปรงลิ้นเพื่อให้เราขาเอาเสลดเอาอะไรออกมาเสร็จแล้วมัน เริ่มแรกมันก็เป็นเสลดดำๆดำเราก็มองว่าเรามีคำตอบให้ตัวเองว่าอาจจะเป็นเพราะเราไปในหมู่บ้านแล้วมันมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่ามันกลายเป็นเลือด พอมันเป็นเลือดเนี่ยเรามองว่าเราเป็น TB ส่งสปูตุ้มส่งเสมหะตรวจ3 วันผลออกมาก็คือ negative ไม่เป็นอะไรพอไม่เป็นอะไรเนี่ยเราเริ่มคิดแล้วว่าแสดงว่าเราต้องเป็นอะไรที่มันมากกว่านั้นพอช่วงต่อมาเนี่ยพ่อบ้านมาทักว่าเอ๊ะทำไมทานข้าวน้อยลงเราก็บอกว่าแปลกเหมือนกับว่าเราเบื่อ ถึงอาหารที่เราเคยชอบเราก็จะทานได้น้อยลงและช่วงมาน้ำหนักตัวลดพอน้ำหนักตัวลดเนี่ยประกอบกับมีเลือดออกมาเนี่ยพี่คิดแล้วว่าพี่น่าจะ ไม่ปกติ ก็เจอ ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง พี่ไม่กลัวนะถ้าพูดถึงคือญาติเราทุกคนโทรมาก็คือประมาณร้องไห้แต่ว่าเราเนี่ยเราว่าไม่เป็นไรใช่ไม่เป็นไร การป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยคือเป็นโรคพันธุกรรม แต่พอมาณปัจจุบันเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้เลยว่า คุณก็เป็นมะเร็งได้ใครก็เป็นได้เพราะอะไรคะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันกระทบกับตัวเราหมดพฤติกรรมการกินเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วทุกวันนี้เรากินง่ายๆแล้วคุณภาพที่มันออกมาเนี่ยเขาจะทำให้เราดีสักแค่ไหนเราไม่รู้ เราถึงรู้ว่า การป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยมันใช้จ่ายเยอะมาก มันคงเป็นเรื่องที่ลำบาก ก็เริ่มไปเรียนทำ macrobiotic step ของการทำ macrobiotic เนี่ย macrobiotic มันจะต่างกับชีวจิต เป็นอาหารสุกสไตล์ผักต้องเป็นผักสุกจะไม่ใช่ผักสดๆ แต่เราก็ไม่ได้จ๋าว่าต้องเป็น macrobiotic ทั้งหมด แล้วก็ทั้งทำชีวจิต เครื่องพลาสติกใช้ไม่ได้เลย ของในบ้านโละทิ้งหมด มีการปั่นน้ำผักผลไม้ เราเตรียมในเรื่องของ เครื่องปั่นแยกกากอย่างดี มันเหนื่อยกับการที่จะต้องล้าง มันจะมีฟันเล็กๆ ล้างนี่ต้องใช้แปรงมาแปรง เราก็เหนื่อยจากการรักษาเนี่ย คือน้ำหนักลดผอม คือแย่ และเราเนี่ยจะต้องเป็นคนดูแลตัวเอง คือเราไม่มีแม่บ้าน เราไม่ใช่คุณหนู เราไม่มีคนมาเตรียมหุงหาอาหารเนี่ย เราต้องทำเองทุก step เรามาคิดแล้วว่าเราคงจะตายเพราะการดูแลสุขภาพในลักษณะนี้ เรา ดูอาหารเสริมดีๆสักตัวหนึ่งก็เลยบังเอิญว่ามี พี่ที่รู้จักกันเข้ามาแนะนำเรื่องของเบต้ากลูแคน ใน step แรกเราเชื่อไหมไม่ได้เชื่อ เพราะว่าบังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยเรื่องของ สารปนเปื้อนในนมมันดังมาก เราเห็นเป็นตัวหนังสือเป็น ภาษาจีนเนาะ เราก็ดูว่าเป็นภาษาจีนเราก็โวยวายแบบประมาณว่าทำไมต้องใช้พวกนี้เขาบอกไม่ใช่นะมันเป็นของญี่ปุ่น เราก็ได้รับความพึงพอใจคือเรารู้สึกถึง ความเปลี่ยนแปลงในตัวเรานะคะ ปกติคนที่ป่วยเป็น มะเร็งเนี่ยผ่านการรักษามาสภาพมันก็จะดูแย่ๆ แต่เราใช้ตัวนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราดูดีขึ้นนะคะ คือในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราจะไปในทิศทางเดียว โดดๆเนี่ยมันคง ไม่ใช่นะคะในความคิดตัวเอง เราก็คือเรื่องของ รักษาตามคอร์สของ หมอเราก็ใช้นะคะ เราก็ยัง follow หมออยู่ แต่เราใช้ตัวนี้มาเพิ่มเติมในเรื่องของคุณภาพชีวิต เราสังเกตคือเรื่องผิวพรรณเราดีขึ้น คือตัวเองก็อายุเยอะไหมก็จะซีรีส์5นะคะ จะ50 ปีอยู่แล้ว ก็คือตอนนี้ก็คือ เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไปเทียบในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเนี่ย เรากลับจะดูดี ในเหตุผลที่พี่บอกว่าพี่โชคดีที่พี่เป็นมะเร็ง คือเราได้ดูแลตัวเอง แล้วตัวเบต้ากลูแคนของมะโฮเนี่ยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ ในทฤษฎีเนี่ยทฤษฎีของการเจ็บป่วยเนี่ย เขาจะบอกว่าถ้าเซลล์ในร่างกายของเรายัง fresh คือเซลล์เรายังสดยังดูหนุ่มเป็นหนุ่มอยู่เนี่ยโอกาสเราเจ็บป่วยมันก็น้อยลง แต่ถ้าวันใดที่เซลล์ของเราเสื่อมสภาพ มันก็จะทำให้ เรามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็ได้ คือบางคนมีเงินเยอะๆ แต่ผลสุดท้ายก็หมดอยู่บนเตียงในการดูแลตัวเอง แต่ถ้าวันนี้หันมาดูแลตัวเองโดยการใช้เบต้ากลูแคนของมะโฮ มันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพวกเรา นะคะ ในเดือนแรกถามว่า เยอะไหม ในเดือนแรกพี่ทานเนี่ย พี่ทานวันละ5 ซอง เดือนครึ่ง แต่ในส่วนของตัวเบต้ากลูแคนพี่มองในเรื่องของว่าหนึ่งมันทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นเนาะทำให้เราสดชื่นเราไม่เหมือนคนป่วยแล้วเงินเนี่ยก็หายากนะ หลายๆคนจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องเงิน แต่ทุกคนมักจะลืมเสมอคือลืมเรื่องของการดูแลตัวเอง นะคะคนป่วยมะเร็งสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะคะกับการที่คุณตัดสินใจเลือกอาหารเสริมดีๆสักตัว อาหารเสริมดีเนี่ยมันคงไม่ใช่จากคำบอกเล่าอย่างเดียวอย่างตัวเบต้ากลูแคนของมะโฮเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่มาการันตีมันมีเอกสารทางวิชาการตั้งเป็น พันๆชิ้นที่มารับรองว่าเบต้ากลูแคนไม่มีแม้แต่หนึ่งชิ้นที่มาโต้แย้งว่าเบต้ากลูแคนไม่ดี เพราะว่าสิ่งมีค่าตรงนั้นก็น่าจะเป็นเราที่ยังคงอยู่เนาะ การที่เราจะอยู่เนี่ยอยู่แบบไหนอยู่แบบเป็นภาระของคนอื่น แต่ถ้าเราอยู่เราจะ step ของเราต่อไปเราเป็นคนแก่แต่เราสามารถดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับคนอื่นมันก็น่าจะโอเคกว่า ถ้าเงินซื้อสุขภาพได้เราก็น่าจะลองจ่ายดูละ